มันหูก็บ่ใส่หลายใส่หยดเดียว ใส่ช้อนเดียว บ่มักน้ำมันแล้ว โอ้หอม เชฟ ผัดหมูผัดหมู ใส่พริกนำเด้ เพราะว่า บ่มักรสจืดเนาะผัดมีรสชาติจักหน่อย คล้ายๆกับเราผัดกะเพราเผ็ดๆ เสริมเห็ดลงไปบัดนี้ ผักบ่ทัน พอใส่เดี๋ยวจะฟ้าวแล่นลง ใส่เห็ดก่อน นี่คือเห็ดตอนบักใหญ่เลยนี่ ตามด้วยซีอิ๊วขาว หยดน้ำปลานิดหน่อย พอ โอ้โหกำลัง น้ำมาหยอดนิดหน่อย พะยสู้จักหน่อย บ่กินหลายแล้วกินนิดเดียวพอ พะยรสจักหน่อย นิดเดียวพอ โอ้ฟดได้ที่ใส่ผักลงไป คะน้า คะน้าที่หั่นไว้ บ่ต้องเอาตอนน้อยเอาตอนไปนี่ค่ะ หอม ใส่นี่ลงไป ของชอบ หน่วยใหญ่ๆมันเอามาปาดปาดบางๆแล้วก็ กินเล่น เพราะว่ามักกินเนาะ แก้เทศแก้เทศ อู้กำลังฟดได้ค่ะ กำลังฟดกำลังฟดกำลัง จะผัดนานๆนะจักหน่อย ผัดหมู ใส่คะน้าใส่ดอกผัก ใส่เห็ดพร้อมเห็ด เขาเอิ้นเห็ดหยังล่ะบ่รู้ ใส่ผงชูรสจักหน่อยบ่ต้องใส่หลาย เป็นชูหน่อยหนึ่ง น้ำตาลนิดหน่อย เสร็จแล้วเสร็จแล้วผักก็บ่ต้องให้มันเปื่อยมันอันนั้นดอกเพราะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วตักบาดนี้ตัก จะแซ่บคักบาดนี้ เสร็จแล้วบาดนี้เรียบร้อย สวดจานบาดนี้เห็นบ่เฮ็ดน้อยๆบ่แม่น กินอยู่เบิดมื้อก็บ่เบิดบาดนี้